แอฟ ทักษอรโผล่แซวดีเจเป้ แบบนี้กลับกลายเป็นโดนเอง อุ๊ย แอฟ ทักษอรโผล่แซวดีเจเป้ สุดท้ายเกมพลิกเจอเพื่อนแซวกลับ แถมหลุดคีย์เวิร์ด กระดูกอ่อนทางนู้นก็หวานไม่เบา นับตั้งแต่นางเอกสาวแอฟ ทักษอรออกมายอมรับว่ามีคนคุยแล้ว แต่เจ้าตัวยังอุบไม่เฉลย บอกว่าถ้ามีอะไรอัปเดตแล้วจะรีบมาบอก ทำเอาหลายคนพยายามคาดเดาและเชื่อมโยงกันไปต่างๆนานา ว่าหนุ่มคนนั้นจะเป็นใครล่าสุด เพจดังมนุษย์ตุ๊ดได้ออกมาเปิดประเด็นเรื่องสาวแอฟอีกครั้ง โดยมีการแคปโพสต์ของดีเจเป้ วิศวะ เมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นภาพที่ดีเจเป้ร่วมเฟรมหนุ่มคนสนิท คิริน ไซมอน พร้อมระบุแคปชั่นว่า แปด ปีผ่านไป มุมเดิม โต๊ะเดิม แต่ความอร่อยมากกว่าเดิม ร้าน วัฒนาพาณิชย์ เอกมัย ท่ามกลางเพื่อนพ้องคนบันเทิง รวมทั้งแฟนๆ ที่เข้ามาร่วมแซวกันเพียบ ไม่เว้นแม้แต่สาวแอฟที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า เนื้อตุ๋นอยู่ๆก็หวาน แต่สุดท้ายเกมพลิกเมื่อดีเจเป้แซวกลับบ้างว่า กระดูกอ่อนทางนู้นก็หวานไม่เบานะครับ โดยเพจดังได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า แน่ะแม่แอฟ ไปแซวดีเจเป้ แต่เกมพลิก คีย์เวิร์ด กระดูกอ่อน อิอิ ซึ่งโพสต์นี้มีแฟนๆ ต่างเข้ามากดไลค์กดแชร์กันสนั่น ทั้งยังคอมเมนต์รัวๆ อาทิ ช็อตฟีลแม่ แม่ยิ้มกรุบแล้วแบบนี้ คนในวงการเขารู้กันแล้ว พี่เป้ คายความจริงออกมาค่ะ ชัดเจนไหม จบนะ เขารู้กันหมดครับ แซวมาแซวกลับไม่โกง กระดูกอ่อน เคี้ยวกรุบกรุบอร่อยดี เราก็ชอบ ยิ่งต้มแซ่บยิ่งอร่อย เขารู้กันทั้งวงการละ น่ารักมาก และอีกมากมาย